ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยผมวันนี้จะอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกม BoomZ Origin นั่นเองนะครับซึ่งภายในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบการทำฟาร์มนั่นเองนะครับว่าจะมีระบบเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การทำฟาร์มนะครับผมเนี่ยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าให้เพื่อนเนี่ยกดมาที่ศูนย์กิจกรรมด้านขวาบนตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่กิจกรรมดีงามนะครับแล้วก็ให้กดมาที่กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแลกของกิจกรรมสิ่งแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆต้องทำก็คือแลกในส่วนของวิญญาณอสูรนะครับแล้วก็หัวใจผู้พิทักษ์นะครับแล้วก็จะมีอมยิ้มดาวเนี่ยแลกมาให้หมดเลยนะครับทั้ง3ชิ้นนะครับผมโอเคครับผมนะฮะเราก็อยู่ในฟาร์มของเราแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการทำฟาร์มนะครับมันจะปลดล็อกตอนเลเวล20เท่านั้นนะครับถ้าเลเวลต่ำกว่า 20 เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาฟาร์มของเราได้นั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆต้องทำความรู้จักก็คือในการทำฟาร์มนั่นเองนะครับในการทำฟาร์มนะครับให้เพื่อนเนี่ยกดมาที่พื้นดินที่มันว่างเปล่าหรือว่าแปลงดินของเราเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดหว่านเมล็ดลงไปนะครับก็คือให้กดเลือกเมล็ดที่เราจะทำการปลูกนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำการปลูกนะครับเรามาดูที่ตัว NPC ตัวนี้ก่อนครับผมนะฮะว่าเขาเนี่ยมีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับสำหรับ NPC ตัวนี้นะครับก็จะมี4หัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็คือการซื้อธัญพืชนะครับหัวข้อที่2นะครับก็คือการขายธัญพืชหัวข้อที่3ผมนะก็คือการอัพไอเทมฟาร์มของเรานะครับแล้วก็4เนี่ยก็คือกดออกนั่นเองนะครับแล้วเราจะมาดูในส่วนของหัวข้อตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าในการซื้อเมล็ดธัญพืชเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการซื้อเมล็ดธัญพืชนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของพืชแครอทนะครับข้าวโพดนะครับฟักทองแตงโมแล้วก็เมล็ดทับทิมครับผมแต่ว่าในส่วนของตรงเนี้ยนะครับถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องปลดล็อกฟาร์มเลเวลของเราก่อนนะครับมันถึงจะสามารถที่จะซื้อได้แล้วก็ในการซื้อนะครับในส่วนของเมล็ดพืชเนี่ยเขาจะจำกัดซื้ออยู่ที่32 ครั้งต่อ1วันนั่นเองนะครับเราเนี่ยต้องเลือกซื้อดีๆนะครับว่าเราจะซื้ออะไรบ้างโอเคผมนะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อแตงโมประมาณสัก10ถุงแล้วกันนะครับแล้วก็ซื้อฟักทองสัก10ถุงคือฟาร์มของผมเนี่ยตอนนี้คืออยู่ที่เลเวล5ครับผมแล้วก็จะซื้อข้าวโพดสัก6ถุงนะครับซื้อกระจายกระจายเนาะโอเคเลยเพราะว่ามันจะมี quest ให้เราทำด้วยนะโอเคครับผมสำหรับหัวข้อต่อมาผมนะก็คือการขายพืชของเรานะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการเก็บเกี่ยวก็คือตรงนี้ผมนะฮะก็คือการขายธัญพืชนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราเนี่ยจะขายอะไรนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาขายเนี่ยผมต้องแนะนำก่อนเลยนะครับว่าให้เพื่อนเนี่ยไปทำการทำ quest ก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาขายนะครับเพราะว่า quest รายวันของฟาร์มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดูนะเราก็เลือกธัญพืชที่เราต้องการปลูกนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยจะปลูกแตงโมผมมาทำการกดหว่านไปเลยนะครับ โอเคแล้วหลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับเราก็ทำการรดน้ำต้นไม้นะครับแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์บางทีเนี่ยแตงโมของเราเนี่ยเห็นไหมครับว่าแตงโมของเราเนี่ยมันจะสุกเลยทันทีนะครับหรือว่าโตเต็มวัยเลยทันทีแล้วก็สามารถที่เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ทำการเก็บเกี่ยวไปเลยนะครับแล้วก็ทำการหว่านลงไปใหม่ แล้วก็ปลูกเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่ใส่ปุ๋ยได้นะครับแต่ว่าปุ๋ยเนี่ยจะสามารถใส่ได้แค่เฉพาะฟาร์มของเพื่อนๆเท่านั้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยแล้วผมก็ลืมบอกนะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยทำการปลูกแล้วก็ขายธัญพืชหรือว่าทำในส่วนของ quest รายวันของการทำฟาร์มเนี่ยมันจะมีส่วนของร้านค้าที่ขาย มีส่วนของอุปกรณ์แฟชั่นแล้วก็การตกแต่งบ้านด้วยนะครับก็คือร้านไอเทมตรงนี้นะครับเราเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อปุ๋ยนะครับไปทำการหว่านให้กับเพื่อนๆของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับว่าทำไมเนี่ยเราต้องซื้อปุ๋ยนั่นเองนะครับก็จะมีไอเทมให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะครับทั้งแฟชั่นนะครับของตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างต่อมาก็คือเพื่อนๆเนี่ยมาสังเกตนะครับจะเห็นต้นไม้ที่มีรูปมือจับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะมาเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับจากการกด1ครั้งนั่นเองนะครับในส่วนของการ drop สูงสุดเนี่ยมันจะ drop แค่10อันต่อ1ต้นเท่านั้นนะครับต่อ1รอบนั่นเองนะครับระบบต่อมาครับผมนะฮะก็คือระบบ quest นะครับก็คือป้ายประกาศตรงนี้นะครับที่ผมได้บอกไปเนาะว่าอย่าเพิ่งไปทำการขายธัญพืชนะครับเพราะว่ามันมี quest รายวันที่เราเนี่ยจะได้รับ EP ไปทำการอัพเลเวลฟาร์มของเราเนี่ยให้ไวกว่าผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าแต่ละ quest เนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะครับบาง quest เนี่ยต้องการแอปเปิลเนี่ยหาได้จากฟาร์มของเพื่อนๆของเราหรือว่าฟาร์มของเราเนาะบางทีที่มันจะอัปเกรดต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็มีแครอทข้าวโพดต่างๆนะเราก็ทำการกดส่งไปได้เลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่กด refresh ได้4ครั้งนะครับสูงสุด1วันนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมสามารถกดได้5ครั้งนั่นเองนะครับก็จะมีบันทึกของการผู้มาเยือนของเราด้วยนะครับว่าใครเนี่ยมาเยือนในส่วนของการทำฟาร์มของเรานั่นเองนะครับสำหรับระบบต่อมาครับผมนะฮะก็คือระบบบ้านโอเคระบบนี้ผมนะครับผมค่อนข้างที่แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะครับก็จะมีในส่วนของข้อมูลบ้านของเรานะครับว่าเลเวลเท่าไหร่มีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็อันดับในส่วนของอันดับเซิร์ฟเราอันดับข้ามเซิร์ฟนะครับว่ามีค่าอบอุ่นเท่าไหร่และค่าอบอุ่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะหาได้จากการตกแต่งบ้านตรงนี้นั่นเองนะครับยิ่งถ้าเราสร้างสิ่งปลูกสร้างเยอะเนี่ยนะครับค่าอบอุ่นเนี่ยมันก็จะเยอะตามไปด้วยนั่นเองแล้วก็จะมีบอร์ดข้อความนะครับที่เพื่อนเนี่ยมาเขียนให้เราอ่านนะครับมีการเชิญเพื่อนมาบ้านของเราได้นะครับมีปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้จิบน้ำชายามบ่ายนะครับปาร์ตี้ดาวโชคดีแต่ว่าปาร์ตี้ดาวโชคดีเนี่ยเราต้องทำการเสียเงินแคชสีส้มนะครับถึงจะสามารถจัดได้นั่นเองนะครับระบบต่อมาก็คือระบบผู้พิทักษ์เลยนะครับสำหรับระบบผู้พิทักษ์เนี่ยเพื่อนๆจะได้สัตว์เลี้ยงมาฟรีเลย1ตัวนะครับสำหรับในการแนะนำ quest ของตัวระบบนะครับสำหรับระบบผู้พิทักษ์นะครับผมจะแนะนำในส่วนของระบบฟักไอ้ส่วนของด้านซ้ายตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับระบบฟักนะครับผมก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าให้เพื่อนเนี่ยแลกในส่วนของวิญญาณอสูรมาแล้วก็แลกในส่วนของหัวใจผู้พิทักษ์มานั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นต่อการฟักนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการกดเลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้กี่อันแต่ว่าผมเนี่ยทำการฟักไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ผมมีหัวใจผู้พิทักษ์เนี่ยเหลือแค่2อันนะครับแล้วเรานะครับผมนะก็สามารถที่จะเอาธัญพืชจากต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับมาทำการช่วยในส่วนของการเพิ่มอัตราในการ drop ในส่วนของสัตว์เลี้ยงระดับหายากนะครับแล้วก็ระดับตำนานขึ้นไปได้ด้วยนะครับสำหรับผู้พิทักษ์ของเราผมนะฮะเราก็สามารถเล่นกับน้องได้นะครับอย่างละ3อันเลยนะครับมันก็จะเพิ่มในส่วนของค่าสนิทให้กับเรานะครับก็อย่าลืมมาเล่นกับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดน้องๆเนี่ยตามเลเวลของน้องๆได้เลยแล้วก็ถ้าเราเนี่ยทำการเพิ่มค่าสนิทให้กับน้องๆของเรานะครับเราก็ได้รับในส่วนของ status ต่างๆนะครับอีโมจิที่น้องๆเนี่ยจะแสดงออกมาได้ด้วยนะครับก็มีของรางวัลมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมมาเพิ่มค่าสนิทให้มันสูงๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้อาหารได้อาหารเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยจะให้อาหารอะไรกับน้องๆแต่ถ้าอาหารที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็คืออาหารฟรีจากต้นไม้ของฟาร์มของเรานั่นเองนะครับสำหรับลูกท้อนะครับจะให้นะครับ10พลังงานต่ 1 ลูกท้อนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยให้น้องๆกดติดตามเรานะครับน้องๆเนี่ยจะไม่สามารถไปผจญภัยเพื่อหาของมาให้กับเราได้นะครับก็อย่าลืมมากดยกเลิกติดตามตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวแต่ว่าถ้ามี2ตัวแบบผมเนี่ยให้กดติดตามได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของท่าเรือผจญภัยกันบ้างนะครับสำหรับท่าเรือผจญภัยเนี่ยนะครับเราต้องใช้น้องๆนะครับเพื่อไปออกผจญภัยซึ่งนะครับเขาเนี่ยจะทำการสุ่มให้เรานะครับว่าเราเนี่ยจะได้ไปเมืองไหนแล้วก็ได้ของอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำการกดเลือกน้องๆนะครับแล้วก็กดออกเดินทางได้เลยนะครับเขาก็จะบอกว่ายืนยันที่จะเริ่มต้นเดินทางไหมนะครับเดินทางไปเลยครับผมนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเดินทางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือส่งน้องๆไปแล้วนะครับก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าอีกกี่ชั่วโมงนะครับน้องๆถึงจะเดินทางมาถึงนะครับก็จะมีข้อมูลบอกให้กับเราด้วยนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือค่าความสนิทนะครับในฟาร์มของเราแล้วก็ฟาร์มของเพื่อนๆนะครับก็คือค่าความรักนั่นเองซึ่งถามว่าค่าความรักเนี่ยหาได้จากไหนนะครับหาได้จากการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับปุ๋ยคืออะไรนะครับปุ๋ยคือมันคืออันเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปซื้อให้ดูนะโอเคอันนี้คือตลาดเนาะสำหรับในการซื้อปุ๋ยก็สามารถที่จะเอาเงินฟาร์มของเราเนี่ยมาซื้อปุ๋ยได้นะครับ50เหรียญต่อ1ปุ๋ยนั่นเองนะครับซึ่งปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับสำหรับการเพิ่มค่าความรักนะครับที่เราจะไปขโมยของของเพื่อนๆได้เนี่ยนะครับเราต้องมีเพื่อนก่อนนะครับเราต้องหา add เพื่อนคนในกิลด์ไว้นะครับอย่าไป add เพื่อนคนอื่นไปนะครับแล้วเรานะครับก็ทำการกดเลือกไปเลยนะครับว่าบ้านเพื่อนคนไหนเนี่ยมีไอเทมที่เราต้องการบ้างก็คือต้นไม้ที่เราต้องการที่จะไปขโมยนั่นเองนะครับเพื่อนคนนี้นะครับคือมีมะละกอนะครับมีแอปเปิลโอเคครับผมนะฮะในเฟซของผมเนี่ยมันมีแอปเปิลที่ผมเนี่ยต้องทำการกดส่งนะครับแล้วก็ไปที่ฟาร์มของ EVA เลยครับผมนะฮะคุณ EVA นะครับก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีรูปอีโมจินะครับที่ใส่ปุ๋ยเนี่ยให้กับเราแล้วก็เดินไปใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับโอเคใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่มค่าความลับบวก4บวก4นะครับทำการกดใส่ปุ๋ยไปให้หมดเลยโอเค ใส่ปุ๋ยหมดไม่สนนะครับฟาร์มใครนะครับก็ทำการรดน้ำต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าฟาร์มของเพื่อนของเราเนี่ยนะครับมีต้นไม้ที่โตเต็มวัยเนี่ยเราสามารถที่จะขโมยได้นะถ้าเราเนี่ยมีค่าความรักที่มากพออย่างเงี้ยครับขโมยสำเร็จ แต่ว่าถ้าเราขโมยเนี่ยเราก็ระวังที่จะโดนตีนเพื่อนของเราด้วยนะครับโอเคเลยนะครับเราสามารถที่เก็บค่าความรักเนี่ยได้สูงสุดแค่100ค่าความรักเท่านั้นแต่ว่าฟาร์มของเพื่อนของผมเนี่ยนะครับเขาไม่มีในส่วนของผลไม้ที่มัน drop ไว้โอ้ผมขโมยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขโมยมะม่วงแล้วกันนะครับโอเคมะม่วงอุ๊ยมีมะม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะขโมยให้ดูนะ <laughs> โอเคเลย โอเคปุ๊บกดโอ้ได้มะม่วงมา2อัน <laughs> ระวังเพื่อนๆมากระทืบเรานะครับแล้วก็ถ้าเราขโมยเนี่ยค่าความรักมันก็จะลดลงไปตามที่เราขโมยเนาะโอเคครับผมนะฮะสำหรับในการทำฟาร์มก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับแค่เพื่อนๆเนี่ยต้องมาทำการกดทำฟาร์มนะครับปลูกพืชส่ง quest รายวันนะครับแล้วก็ส่งน้องของเราเนี่ยไปผจญภัยนั่นเองครับก็มีแค่นี้เลยนะครับก็ถ้าเพื่อนเนี่ยถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมนะครับผม BAYZANARUK ก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผม